ตอนนี้มันเป็น ไอ เอฟ ไง เห็นไหม
ครับ โอเค
วิโอนะวิโอนะ
พี่เลี้ยงทั้งหมด เดี๋ยวแจกให้สื่อมวลชนพร้อมยังพร้อมยังสื่อมวลชนไปไหนพอแล้วพอแล้ว
พอมากเราปล่อยเด็กเลยเข้าไปเลยค่ะ
โอเคครับ
พี่ตีในฐานะเจ้าของนะครับ แล้วก็ดูแล บริเวณแห่งนี้นะครับ มากล่าวได้มากล่าวต้อนรับนิดนึงนะพี่ตีครับพี่ตีขอเชิญทางนี้เลยครับพี่ตีครับ อ่าตรงตรงไหนดีไม่ถึงไหมไม่ถึงไหมตรงตรงนั้นไหมครับพี่ตีครับไม่อยู่นะโอเคครับ ตรงนี้เหรอพี่ตีพี่ตีเชิญทางนี้เลยครับพี่ตีครับ เดี๋ยวพี่ให้พี่ตีกล่าวต้อนรับแล้วก็อาณาจักรแห่งนี้นิดนึงนะครับอ่าขอเรียนเชิญพี่ตีครับ
เพราะทุกคนที่เข้ามาในอาณาจักรนี้ ทุกคนคือเจ้าผู้ใหญ่ ไม่ว่าเด็กไม่ว่าอาชีพใดๆขอให้อยู่ในประเทศไทยไม่ใช่อาณาจักรผมของส่วนรวมทั้งหมด นะแต่จะมีไฮไลท์สองจุดเล็กๆนะบนเนื้อที่สามสิบเก้าไร่เนี่ยแบ่งสองเพื่อนสนิทผม เขาจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้สาวงามทั้งสามสิบท่านได้ยืนเตะต่อยเขาเลยเต็มที่ นะใครหมั่นไส้ไม่ชอบก็ต่อยเลยนะเดี๋ยวจะสักพักหนึ่งก็จะถึงนะตัวขาวขาวขาวมากเลยขาวกว่าผมอีกนะฮะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งอยากเรียนเชิญ สาวงาม ได้ไปเดินชมบรรยากาศของเราหรือว่าจุดถ่ายรูปจุดเช็คอินของ Pang Pao Beach ตรงนี้นะ ทำไมเรียกปางเปาคืออะไรอ่ะปางเปาคือหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านนี้ครับ เพราะเป็นหมู่บ้านที่น่ารักหมู่บ้านชนบทที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อนเลย นะจากเขาเดินทางมาหาเราเที่ยวเราเราพามาตกปลาพามาพักพามาพามาเหมือนคล้ายๆรีสอร์ทเล็กๆของเราเองแต่สุดท้ายด้วยแบบเหมือนไฟดับเลยอ่ะ ผมเลยจำเป็นเอาอาณาจักรส่วนตัวนี้มาสร้างงานสร้างรายได้ให้กลุ่ม พนักงานของผมเท่าไหร่ นะก็เลยบอกคุณนนท์ว่ามาเช้าหน่อยกลัวหลายสายๆเนี่ยคนจะเยอะมาก ครับผมก็ถือว่าคนทำดีได้ดีนะ ขอให้นางนะ จริงๆแล้วเวลาแทบจะไม่มีเลยที่จะเจียดมาให้ Pang Pao Beach นะ
เบาๆเบาๆไอ้หนุ่มเบาๆ
สุมาเตอร์สุมาเตอร์
ช้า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 ลูกช้า
เจ้าภาพนิ่งก่อนเดี๋ยวหนุ่มจะให้อ่อนอยู่
ภาพนิ่งนะคะ
อ่ะหนูหนูขยับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่ ได้ใช่ไหมคะ
ต้องใส่ทุกคนก็ได้นะ
โอ้โห พี่บัวขาวขอลูกเพียงกับน้องนี่ ขอบคุณค่ะ
เอาที่
หนึ่ง กองหนึ่งสองสาม
ถ่ายวิดีโอให้ดีอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเฮ้ย
ชอบหนูชอบหนูชอบ มันต้องแต่ยังไงคะ
เดี๋ยวบอกครับ
อาทิตย์อันนี้อันนี้คนหนึ่งอันนี้อ่าอันนู้นสองคนอันนี้ก่อนอ่ะ
อ่าเย็บเคยเรียนไม่เคย
อะไรครับ อ่าสอนเลย เริ่มไม่เป็นไร
ข้างขวาใช่ไหมครับ
ซ้ายขวาครับมือถนัดทางไหน
ข้างขวาแต่ว่ามือทางซ้ายซ้ายทางขวา
เอาดีๆ
หนูไม่ถนัดขาถนัดซ้ายถนัดขวา ทำไมอ่ะ
อย่างนี้เลยนะ ดู มืออยู่งี้เบี่ยงเตะไปเนี่ยมันจะเหมือนเดินอ่ะ เออเหมือนเดินเหมือนเดินอย่างเงี้ย
ออกมา อ่าต่อไปจะเป็นการเข่าครับเข่าก็ เข่าก็ก้าวไปก้าวไป ปึ๊บ ปึ๊บอ่าปึ๊บปึ้งต่อยมาต่อยมาอ่า ต่อยมาตั้งมาแทงเข่ามาปึ๊บอ่าศอกมาตั้งอ่า เย็บมา ไปค้างเลยค้างหนึ่งสองสองค้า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 งลูกหนึ่ง หนึ่งสองค้าง
ผมต้องจับไหมเนี่ย
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เยี่ยม
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยพอพอลงปุ๊บเอามาปุ๊บต่อยปุ้งเตะงี้เลย
ลูกแม่
เอาเลย หนึ่งสองสาม
โอ้ยต่อยป้องต่อยป้องเฮ้ยต่อยป้องแทงเขา แจ็คเตะ เออ
ไหวไหมอ่ะใส่แรง
ปึ้งเออใช้ได้เว้ย
หนึ่ง
จ้าถ่ายหน่อย
ปึ้งดี
มา
เจ็บ
เอาใหม่
ปังดี
แต่ลูกหนึ่งขอค้าง ค้างก่อนนะ เยี่ยม
เตะค้างหนึ่งพี่ต้องถ่ายให้ทันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค้างมันค้างยากมากเลยนะ
สามสี่
หนึ่งสองสามสี่ป้งปึ้งดี เออฮึบ
เออนั่นแหละมันจะได้เป็น balance มันจะได้
นั่นแหละ
ทรงตัวดีไง
ปัง
ครับ
ก้าวมา
ล็อกล็อกขาตัวเองทรงทรงตัวดีๆหน่อยนะ หนึ่งสองขึ้นจะขึ้นจะช้าล็อก
เออเนี่ยคือยังไง
ไปไว้
งองอเขางอขาเออ
โอเคได้ไหมได้
เฮ้ยจัดท่าดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ทัดหูไว้ อันนี้ทัด
ต้องเตะจริง
อันนี้ทัดอันนี้เบียงแล้วขาขาเบียงแล้วจะงอขานี้งอขานี่มันจะอย่างนี้สวยเห็นไหมนี่คือการเตะ
โอเค
นี่คือการเตะ
สามสี่ โอเคสาม
นี่คือการเตะ
ข้างหลังได้ไหมคะ
อย่าคิดนานอย่าคิดนาน เอาใหม่เอาใหม่แต่ใหม่ลูกแอนนาลูก
ดีครับผม ครับ ดีนะครับผม
อันนี้ชื่ออะไร
แม็กนัมครับ
แบ็คแบ็คนัม
แม็กนัม
แบ็คนัม หนวดหนวดน้องเข้าตาหรือเปล่า พอแล้วกินก่อนเข้าปากก่อนเลย คุณน่ะ แบบตก